โอ้ยพี่ ลูกค้าโทรมานี่ที่ไหนนี่
ฮัลโหล เอากี่มัดครับ โอ้ยี่สิบมัดโอเคโอเคเดี๋ยวให้ลูกน้องไปส่งตอนแรกเนาะ โอเคครับโอเคครับ อ่ะ
อ่าครับ
บ่ได้ว่าเปลือก
เอ้า
เอาครับครับ
งานเขาแล้ว
โอ้โอ้มีมะขามมะขาม
เอ้ย
อืม
ลูกพี่ครับ
เห็นไหม พี่ครับ
เราเบิดแล้วครับ
โอ้ย งานเขาแล้วไปนี่
เบิดแล้ว เป็นจังไดเอ้า
มาหาหา หาเซียว เหรอ เซียว เราเมื่อเราเว้ย จัดมาให้แน่ครูบ้าเส้นใหม่นะ
อย่าเฝ้าโทษนานถ้าเฮาก่อนอีกสักแป๊บหนึ่ง ถ้าล้านเปิดอยู่